มีรายงานว่าทหารยูเครนสามารถยึดรถถัง T-90 ของกองทัพรัสเซียได้อีกครับ เป็นรถถังรุ่น T-90 รุ่นที่มีชื่อเสียงของกองทัพรัสเซีย พื้นที่ที่ทหารยูเครนสามารถยึดได้นั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดคุช ประเทศรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้รับการรายงานจากผู้บัญชาการกองทัพภาคตะวันออกของยูเครนว่ายูเครนมีการจัดตั้ง ศูนย์บัญชาการทางทหารในพื้นที่จังหวัดคุช ประเทศรัสเซียแล้ว ตั้งแต่ที่กองทัพยูเครนยกกำลังพลบุกเข้าไปจังหวัดคุชของรัสเซียนั้นมีรายงานว่ายูเครนสามารถยึดหมู่บ้านในฝั่งรัสเซียได้กว่า 92 หมู่บ้านแล้ว มีรายงานด้วยว่าทหารยูเครนได้ใช้ระเบิดที่มีชื่อว่า GBU เข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นของทหารรัสเซียในสมรภูมิการสู้รบจังหวัดคุช ประเทศรัสเซียด้วย และมีรายงานด้วยว่ากองทัพอากาศยูเครนได้ใช้ระเบิดที่มีชื่อว่า JDAM ER ติดตั้งกับเครื่องบินบินเข้าไปโจมตีฐานที่มั่นของทหารรัสเซียที่อยู่ในพื้นที่โตคิโน เป็นเมืองริมชายแดนยูเครนรัสเซียที่อยู่ในฝั่งจังหวัดคุช ประเทศรัสเซียครับ JDAM ได้พุ่งทะยานไปกระทบเป้าหมายอย่างแม่นยำจึงทำให้เกิดกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นมา สามารถมองเห็นได้แต่ไกล เมื่อทหารยูเครนยกกำลังพลเข้าไปในพื้นที่เมืองซุจจา เมืองที่ทหารยูเครนสามารถยึดไว้ได้แล้ว รอบนอกของเมืองนั้นมีรายงานว่าทหารยูเครนสามารถยึดรถถัง T-90 ของกองทัพรัสเซียได้ครับ นี่คือคลิปภาพในระหว่างที่ทหารยูเครนกำลังลากจูงรถถัง T-90 ของกองทัพรัสเซียไป มีรายงานว่าพื้นที่ที่ทหารยูเครนสามารถยึดรถถัง T-90 ของกองทัพรัสเซียได้นั้น อยู่ในบริเวณหมู่บ้านโอบูคอฟกา หมู่บ้านที่อยู่ทางทิศตะวันออกของสนากอส จังหวัดคุช ประเทศรัสเซีย พื้นที่ที่มีการสู้รบกันอยู่ในเวลานี้ครับ แต่ว่าพื้นที่หมู่บ้านเหล่านี้มีรายงานว่าทหารยูเครนสามารถตรึงกำลังเอาไว้ได้แล้ว ถ้ามีการยึดรถถังของกองทัพรัสเซียได้ และมีการขับลากจูงไป นั่นหมายความว่าทหารยูเครนก็มีหนทางที่สะดวกครับ หมายความว่าคงจะมีความสามารถในการตรึงกำลังไว้ในพื้นที่แล้ว จึงสามารถลากจูงรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียไป ในแผนที่นี้แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ยึดครองของกองทัพยูเครนในจังหวัดคุช ประเทศรัสเซียครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านซ้ายตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่กองทัพยูเครนได้ทำการตัดสะพานสำคัญของกองทัพรัสเซีย 3 สะพานถูกทำลายทั้งสะพานในคลัชโคโว สะพานในสวาโน และสะพานในคาริส หลังจากมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ติดตั้งแพโป๊ะข้ามแม่น้ำเซยิม ในพื้นที่คลัชโคโว ตามการรายงานที่แอดมินได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นก็มีรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารครับว่า กองทัพยูเครนก็ได้ทำการโจมตีแพโป๊ะข้ามน้ำของกองทัพรัสเซียแล้ว ซึ่งเป็นแพโป๊ะข้ามน้ำในแม่น้ำเซยิมในคลัชโคโว สาเหตุที่มีการสร้างแพโป๊ะข้ามน้ำเพราะว่ากองทัพยูเครนได้ทำลายสะพานข้ามแม่น้ำเซยิมในคลัชโคโวครับ สำหรับแพโป๊ะข้ามแม่น้ำเซยิมในคลัชโคโวที่กองทัพรัสเซียได้ติดตั้งเอาไว้นั้น มีรายงานพร้อมกับภาพถ่ายดาวเทียมครับ Radio Svoboda ได้เปิดเผยให้เห็นถึงกลุ่มควันที่ลอยพวยพุ่งขึ้นมา สามารถมองเห็นได้จากภาพถ่ายดาวเทียม จากภาพนี้จะทำให้สังเกตเห็นได้ว่า ด้านขวาของภาพนั้นมีกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นมา ส่วนจุดที่มีการติดตั้งแพโป๊ะของกองทัพรัสเซียนั้น มันหายไปแล้วครับ แพโป๊ะหายไป เมื่อมีการประเมินตามภาพถ่าย จึงทำให้สามารถคิดได้ว่า กองทัพยูเครนได้เข้าทำการโจมตี แพโป๊ะข้ามน้ำของกองทัพรัสเซียแพนี้แล้วครับ จึงทำให้ 1 แพอาจจะจมหรือไม่ก็ลอยไปในทิศทางอื่น แต่ว่าที่สังเกตเห็นได้ชัดนั่นก็คือมีกลุ่มควันลอยขึ้นมา ตรงมุมด้านซ้ายล่างตรงนั้นเป็นแพโป๊ะของกองทัพรัสเซียครับ และในภาพนี้ทำให้สังเกตเห็นได้ว่ากลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นมา และแพโป๊ะหายไป ก่อนหน้านี้แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ทหารยูเครนได้พบแล้วและทหารยูเครนจะทำลายแพโป๊ะของทหารรัสเซีย และในวันนี้ก็มีรายงานว่าทหารยูเครนได้เข้าทำการโจมตีแพโป๊ะของทหารรัสเซียจริงๆครับ การโจมตีแพโป๊ะนั้นมีความเป็นไปได้ครับว่าทหารยูเครนจะไม่ให้ทหารรัสเซียสามารถเสริมกำลังข้ามมาได้ หรือแม้กระทั่งการถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ จากการที่ยูเครนสามารถยึดพื้นที่หมู่บ้านในจังหวัดคุชประเทศรัสเซียได้กว่า 92 หมู่บ้านนั้น ในการปะทะกัน มีรายงานว่ากองทัพยูเครนสามารถจับกุมทหารรัสเซียเป็นเชลยศึกสงครามได้มากกว่า 2,000 นาย และก็มีการรายงานด้วยครับว่าการที่จับเชลยศึกได้มากอย่างนี้ก็มีอุปสรรคบ้างพอสมควร เนื่องจากการขนส่งเชลยศึกไปยังสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้นั้น ยานยนต์ทางทหารที่ใช้ในการขนส่งอาจจะไม่เพียงพอครับ เป็นการรายงานประมาณ 2-3 วันแล้วครับ แต่ว่าในเวลานี้มีการสู้รบกันอยู่ และมีรายงานว่ากองทัพยูเครนยังคงมีความพยายามที่จะขยายแนว พื้นที่สำหรับการที่จะยึดครองในพื้นที่จังหวัดคุชประเทศรัสเซีย มีการใช้ยุทโธปกรณ์ทางทหาร มีการนำรถถังยานเกราะเข้าไปยังจังหวัดคุชประเทศรัสเซีย มีรายงานด้วยว่ากองพันทหารอาสาสมัครมีหลายชาติครับได้ ชูธงสัญลักษณ์ประจำชาติของตนเองในพื้นที่จังหวัดคุชด้วย มีรายงานด้วยเช่นกันครับว่าเบลารุสก็มี สำหรับกองพันทหารอาสาสมัครเบลารุสนั้นก็มีคลิปภาพปรากฏในช่วงแรกๆที่กองทัพรัสเซียรุกรานยูเครนครับ กองพันทหารอาสาสมัครเบลารุสก็ได้ร่วมกันกับกองทัพยูเครนในการต้านทานผลักดันและขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นดินแดนยูเครน ดังนั้นกองพันทหารอาสาสมัครเบลารุสนั้นก็ปฏิบัติภารกิจในยูเครนเรื่อยมาครับ รวมทั้งในเวลานี้ปฏิบัติภารกิจในการยกกำลังพลเข้าไปยังจังหวัดคุชประเทศรัสเซียด้วย ดูจากการควบคุมรถถังแล้วก็คล่องแคล่วครับ ฝุ่นควันนี้ฟุ้งกระจายเลยทีเดียวครับ ชัดเจนมากครับ กองพันทหารอาสาสมัครเบลารุส พวกเขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับ ลูกาเชนโก ประธานาธิบดีของเบลารุสครับ มีรายงานด้วยว่าหลังจากที่กองทัพยูเครนได้ยกกำลังพลเข้าไปยังจังหวัดคุชประเทศรัสเซีย กองทัพเบลารุสก็มีการตรึงกำลังเข้มอย่างมากเลยครับ บริเวณริมชายแดน ยูเครน เบลารุส ไม่ทราบจำนวนของทหารเบลารุสที่แน่ชัดครับว่ามีกำลังพลประมาณเท่าไหร่กันแน่ที่ส่งกำลังพลมาตรึงกำลังไว้บริเวณริมชายแดน เบลารุส ยูเครน ในขณะที่เบลารุสได้มีการตรึงกำลังพลบริเวณริมชายแดนเบลารุส ยูเครน ฝ่ายประเทศโปแลนด์ก็มีรายงานด้วยเช่นกันครับ มีคลิปภาพออกมาว่าโปแลนด์ก็ได้มีการส่งยานยนต์ทางทหาร ไปอยู่บริเวณใกล้ๆชายแดนโปแลนด์เบลารุสเช่นกัน สำหรับการที่เบลารุสได้มีการตรึงกำลังพลบริเวณริมชายแดนเบลารุสยูเครนนั้น มีรายงานว่าสาเหตุมันเกิดมาจากการที่กองทัพยูเครนได้ยกกำลังพลเข้าไปยังจังหวัดคุชประเทศรัสเซีย และเวลานี้ ตามการรายงานที่มีการนำเสนอในแต่ละวันครับกองทัพยูเครนสามารถยึดพื้นที่หมู่บ้านต่างๆในจังหวัดคุชประเทศรัสเซียได้แล้วกว่า 92 หมู่บ้าน ด้วยเหตุนี้เองครับทำให้เบลารุสเองก็ต้องมีอาการหวั่นไหวพอสมควรครับ เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคุช ประเทศรัสเซียแล้วก็คงจะต้อง มองย้อนกลับมาดูเบลารุสว่า เบลารุส มีความมั่นคงหรือว่ามีความเตรียมพร้อมหรือยัง ถ้าเกิดว่ากองทัพยูเครนยกกำลังพลเข้าไปยังเบลารุส ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครน ก็ได้มีการติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดโคชประเทศรัสเซียอย่างต่อเนื่องครับและมีการกล่าวขอบคุณทหารที่ไปปฏิบัติภารกิจในคุชประเทศรัสเซีย มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการครับว่า รัสเซียได้มีการเสนอเจรจาที่จะแลกเปลี่ยนเชลยศึกสงครามกับยูเครนเนื่องจากว่ายูเครนนั้นจับกลุ่มทหารรัสเซียได้เป็นจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดคุชประเทศรัสเซียการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ